ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ korio shiro นะครับ ก็วันนี้คุโรก็จะมา เนี่ย มา เล่นเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นเนี่ยนะ ของเนี่ย ก็ที่อย่างที่บอกก็ได้มาเต็มเลย ไอจี้ข้างล่างนะครับ เอิมเต็มเนาะ ขยายมั้งเลย ไม่รู้ว่าขยายมั้งเลย ขยายดิ ไม่ขยายอ่ะ โอเคขยายแล้ว ครับก็ขยายแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูของกันเลยดีกว่าว่า เดี๋ยวจับพวกนี้กันดีกว่ามั้ง มันช้างเลยอะ โหกากากากมาก มันได้หนึ่งพอยต์นะครับ มันจับไม่ได้ของดีๆเลยอะ ไม่มาเว้ย เอามามาละ โอเค อันนี้ก็ได้ A แน่นอนนะครับ กะเอามาทำไมเนี่ยมีแล้ว พอตอนอยากได้มา ตอนไม่อยากได้มา ของไม่โหลดนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ไม่โหลด ไม่โหลดด้วย โอ้โห ไม่โหลดเนาะ ทำไมไม่โหลดอ่ะ ทำอะไรผิดวะเนี่ย มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็นี่ครับ ก็เดี๋ยวพวกเนี้ย ไม่รับ ไม่รับ <sighs> โอเคครับ ก็ เนี่ยพวกนี้ก็มีของเยอะเลย ถ้าไอจับแพ็กการ์ดพรีเมียมเนี่ยขอ แยกไว้ต่างหากนะครับ ก็ ถ้าไง ก็คือจะรับของแล้วก็เอาไปอัพ พวกจี้ข้างล่างครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำอะไรต่อเนี่ยก็ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว มาต่อนะครับ ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ ก็ หลังจากที่ไปอัพจี้ข้างล่างนะครับ ก็คือไปเคลียร์ไอ้จี้ข้างล่างที่จับมาได้เยอะแหละ จากที่จับกล่องเอาก็เนี่ย อัพบวกเจ็ดทุกอันแล้ว โอเค แล้วก็ คือต้องบอกเลยว่า ต้องบอกว่าขยายแม่งหมดเนี่ย ขยายแบบเนี่ย ขยายไว้เก็บเครื่องรางเอสหมดเลยเนี่ย แข่งสี่สิบแล้วก็เสียไปสามห้าเพชรเนี่ยก็ดูจากข้างล่างได้ ว่าคือเสียไปสามเอ้ยสามห้าใช่ใช่ เออเดี๋ยวก่อนนะสามห้าใช่ป่ะ ก็ สองพันสองร้อยยี่สิบเนี่ยก็เหลือเนี่ยเออเท่านี้แหละแล้วก็ ตังใช่ไหมค่าอัพ อัพไปหกแสนนะครับก็โอเค นี่ก็ ของครบแล้วก็ วันนี้ก็จะมาลุยโหมดเพชรกันนะครับไม่รอไม่รอช้าเข้าไปลุยเลย
มาเลยมาเลย
เอาบอลนะครับโอเค โอ้ช้าเน็ตช้านะครับ ก็ถ้าเกิดมีเสียงขัด มีเสียงขัดก็ต้องขออภัยนะครับ เสียงขัดต้องขออภัยแล้วก็ถ้าเกิด ภาพไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยนะครับก็ ทำไมมันสุ่มไม่ได้วะ โอ้โหช้า โอเคครับก็ได้แล้ว ลุยเกยอยากก็ มาดูกันนะครับว่าไอ้พวกจี้ข้างล่างบวกเจ็ดทั้งหมดเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับก็ มาดูกันเลย โอ้โห ไม่มีเนี่ยมาแล้ว
ได้เล่นก่อน
อ้าว ยังไม่ทันได้เลือกเลย โหอะไรอ่ะ โอเคครับ โอเค ตรงนี้มันได้ดอสเนี่ยไม่อยากได้ไอโกเลมอ่ะไม่อยากได้โกเลม แล้วก็สี่เออแปดเหรอ โอ้โห เอาเอาไป ได้เจ็ดนะครับ ไอ้มัมมี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ละ เนี่ย อะไรโห เอาไม่ต้องอัพเหรอ ก็เซ็ตของก็ถือว่าโอเคเหมือนกันแหละ
แล้วถูกเลือกไปแล้ว
ก็สู้เราไม่ได้อยู่นะ เราก็ใช้เนี่ยครับว่าบวกเจ็ด ไอ เลปินซีก็เพิ่ม สามแปดไอ้นี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขโมยขโมยตังค์นะครับจากฝั่งข้าม ไอเหรียญนี่ก็สามร้อยแล้วก็ไอนี่ก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เนี่ยได้ตังค์มาเจ็ดล้านห้าแสนนะครับ เมื่อกี้ได้ไปเจ็ดล้านห้าแสนนะครับจากที่วิ่งผ่านจุดเริ่มต้นก็คือ สามล้านจาก สามล้านจาก ไอ เริ่มไอที่เราควรจะได้กับบวกสองล้านที่เราซื้อตรงล็อบบี้หน้าเกมนะครับ แล้วก็บวกกับสามร้อยเปอร์เซ็นต์ของ ของเมื่อกี้ของไอ้ข้างล่างเนี่ยก็
แล้ว
กลายเป็น เจ็ดล้านห้านะครับ โอเค ได้อะไรอ่ะ โอเคครับ ก็ได้ ขึ้นเรือบินนะครับ ไปไหนดีอ่ะ เอานี่แล้วกันเนาะ เฮ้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  ไปนี่แล้วกัน หรือว่าคุณจะไปหยุดเกาะด้วย อืม ไปหยุดเกาะก่อนดีกว่า เล่นแบบ safe safe นะครับ ไม่เสี่ยง แหม safe safe โอ้โห หนักกาไว้แล้ว โอเคครับ ก็นะได้ห้าเนาะ เว้นหน้าหนึ่งเหมือนเดิมแหละ แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็แลกตัวนะครับ ว่ามันจะ ตกเมืองคนอื่นแล้วมันจะ ได้ ไปหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ได้ไป นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไอ้ เกาะหรือเปล่า แล้วก็ติดคุกสุสาน โอ้ย คาดว่าคงจะไม่รู้นะครับว่า ไอ้เนี่ยโกเลมมาออกอ่ะ เนี่ยโกเลมออก มันไม่ใช่อะไรเลยอ่ะ นอกจากชนะ แต่เหอะเล่นหมดเพชรแค่ชนะก็พอ เพราะว่าหมดเพชรเนี่ย ชนะก็ได้เพชรนะครับ โอ้โห ได้มาเบิลไป คือถ้าตีบอสแรงๆ บอสมันจะให้ของด้วยนะครับ ถ้าแรงๆอะนะ สิบเอ็ด เออ คาดว่าแพ้นะครับเนี่ย ฝั่งข้ามน่าเตรียมการอย่างดี เฮ้ย แพ้แพ้แน่ๆเลย ไม่แพ้ด้วย นั่น กะไปแล้ว มากกว่าแปดกับห้าก็ขอให้มัน โอ้โห แม่ง อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ก็แพ้นะครับ โอ้
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็แพ้ไปนะครับ คืออะไรของแทบไม่ได้ใช้เนี่ย ก็เนี่ย คืออยากจะบอกครับว่าของอ่ะ มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินอะไรหรอก ก็เนี่ยเห็นไหม ขนาดมีของทุกอย่างเต็มเนี่ยยังแพ้เลย อันนี้ก็ S บวก เมื่อกี้แค่ A บวกยังแพ้เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ก็คือแบบ มันแพ้อะ ไม่คือ ของเห็นไหม สุดท้ายแล้วของก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ ก็เอิม ไปจับพวกนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวจับนั่นกันนะครับ ไอ อะไรวะ ไอแพ็กเกจพรีเมียมดีกว่า เนาะ อยู่ไหนเนี่ย สามสิบอ๋อ เราค่อยจับพวกนั่นดีกว่า เนี่ยห้า อุ้ยมีออร่าออกมาด้วย ได้เอบวกมาตัวนึงนะครับ โอเค ได้ B นะครับเอานี้ นี่ก็ B นะครับ นี่ก็ B นะครับ โอกาส นี่ก็ B นะครับ โอ้ แทบจะรู้อนาคตน่ะ นี่ก็ B นะครับ แม่ง A หน้าแตกเลย A มันก็ดีแล้วล่ะ คือจะบอกว่าตอนนี้เริ่ม มีคำหยาบโผล่มาแล้วก็ไม่ชอบก็ สามารถพิมพ์บอกก็ได้ก็จะได้เลิกพูด คือช่วงนี้มันออกจะ หัวเสียนิดหน่อย ก็ใครที่ดูเลิฟไลท์จะรู้นะครับ คลิปเลิฟไลท์อะ ไม่ใช่เลิฟไลท์ โห อะไรเนี่ย แทบไม่ออกเลย โอเค ไม่ออก A บวกเลยอะ ออกแบบ อื้อหือ ออกอากากมากเลย นะครับ ก็เนี่ยจับนะ B B แทบจะรู้อนาคตตัวเอง นี่ B หมด เอา B หมดจริงๆด้วย นะ B หมด โอ้ นี่ก็ B นะครับ โห การ์ดเต็มนะครับ ก็ ก็ การ์ดเต็มเหรอ เขาบอกว่า อะไรนะ เขาบอกว่าเนี่ย โอกาสได้เกรดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะได้เกรดเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับ มา มาดูกันเลย ดูนะครับ โอ้ ก็ใช้ได้เนาะ ก็ลองใครๆแบบที่ มีตังมีของก็สามารถลองอัพได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ โอเคครับก็ เนี่ยก็ B เนาะเอออ๋อ ไอแพ็กการ์ด S เมื่อกี้นะครับ ก็คือจะเก็บไว้ตอนอีเวนต์น่ะ ที่แบบว่า อีเวนต์ที่ถ้าเกิดได้การ์ด S แล้วจะได้ ของอะไรได้เพชรนะครับ ก็ ก็ถ้าเกิดจับในช่วงอีเวนต์นั้นน่ะ ก็จะได้เพชรมานะครับ ก็เลยรอ ส่วนไอ้เครื่องรางนี่คือที่เต็มนะครับ ก็เลย รับไปสักอันหนึ่งก็ได้ แต่รับไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่เต็ม เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าว่างที่เดียวนะครับ โอเค นี่ก็จับจับไป B B B แน่ๆอ่ะ B เห็นไหม B นะครับ นี่ก็ B อ่ะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอ้โห น่าเสียดายจังเลย ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้korioก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบแนว ปกติหรือว่าแนว แบบหยาบๆเนี่ยก็ บอกได้ครับ จะได้เอาไปปรับปรุงใช้ เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มแคสเกมได้สักประมาณไม่นานเลยนะครับ ก็ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับ เออ ก็ต้องบอกก็คือ ไอเนี่ยมันทำผิดนิดหน่อยใช่ไหม คือคำพูดมันสลับกันนะครับ ก็ มัน รู้สึกว่าอีเวนต์นี้จะเป็นเนี่ย เออบอยกับ มากกี้นะครับ ก็ เออเป็นพี่บอยที่มากกี้ของดาเป็นดาราไทยนะ ก็ มันมันเป็นการ์ดอ่ะ ก็ ไม่รู้อ่ะ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าก็อาจจะมาจับนะครับ ก็ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็ไงสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ก็เจอกันคลิปหน้าล่ะ สวัสดีครับ